เพื่อนๆคะ วันนี้ยายน้อยจะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะยายน้อยคนรักเกษตรก็จริงค่ะ แต่ไม่ว่าจะทุกอาชีพหรืออาชีพใดๆ ก็ต้องมีเรื่องอาหารการกินเข้ามานะคะยายน้อยคนรักเกษตรอาจจะมี เขาเรียกอะไรเนาะคอนเทนต์การทำอาหารมาบ้างนะคะ เพราะเราต้องอยู่ต้องกินนะคะอันนี้ยายน้อยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวทำแกงเปอะหน่อไม้ค่ะนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่แกงเปอะหน่อไม้ จะแบ่งไปทำอย่างอื่นได้ บางทีนะคะสำหรับหน่อไม้ของยายน้อยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้บินค่ะ <laughs> มันไม่ใช่ชื่อหน่อไม้บินนะคะ มันชื่อหน่อไม้กิมซุงค่ะ แต่เนื่องด้วยที่ยายน้อยเรียกว่าหน่อไม้บิน ก็เพราะว่าเขาเจริญเติบโตเกินวัยที่เราจะแซะมารับประทานไงคะ ลืมนะคะ ลืม เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ พอไม่ใช่หน้าฝน ยายน้อยก็ไม่ได้เข้าไปในป่าเพื่อที่จะแซะ หรือว่าจะขุดเขา หรือจะตัดเขามากินนะคะ ก็เลยทำให้เขาเกือบจะเป็นลำแล้วค่ะ เกือบจะเป็นลำ แต่ว่ายังไม่เป็นลำเนาะ อ่า สำเนียงหรือคำเรียกบ้านยายน้อย ก็จึงจะเรียกว่าหน่อไม้บินค่ะ เราก็จะเลือกเอาแต่ตรงที่เป็นส่วนยอดที่สามารถรับประทานได้เนาะ ถ้าพูดถึงว่าตรงกกๆลงมาเขาก็จะมีป้องอย่างที่ยายน้อยได้อ่าตัดออกบางส่วนเมื่อคู่นี้นะคะ อันนั้นถือว่าเขากินได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความกระด้างนิดนึงค่ะ ยายน้อยก็จะไม่เอานะคะ เราก็จะเอาแต่ส่วนที่กินได้เนาะ ยายน้อยก็เอามานำเสนอเนี่ยแหละค่ะ วิถีบ้านๆกับเมนูอาหารง่ายๆของยายน้อยนะคะ ก็คือ แกงเปอะหน่อไม้ เพราะหน่อไม้ก็ทำเมนูได้ต้องมากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเปอะอ่าเรามาคุยเรื่องแกงเปอะก่อนนะคะ ทำไมเพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมแกงเปอะหน่อไม้หรือว่าแกงหน่อไม้จะต้องมีใบยะนางหรือน้ำยะนางมามีส่วนร่วมด้วยในเมนูที่มีหน่อไม้สดทุกเมนูค่ะ อันนี้ยายน้อยหาความรู้มาจากช่องแดงหรือช่องพี่ยูของเราเลยนะคะ ก็คือบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ ช่อง YouTube เพราะว่าด้วยวัยของยายน้อยก็แก่แล้วเนาะ ยายน้อยจะศึกษาเรื่อง อ่า ไม่ใช่ศึกษาเรื่องหาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ก็อย่างที่ อ่า คุณหมอท่านหนึ่งบอกว่าเนาะ หน่อไม้จะเป็นอาหารที่มี ฤทธิ์ร้อนเนาะ หน่อไม้ทุกชนิดจะมีฤทธิ์ร้อนเป็นเป็นฤทธิ์ร้อนน่ะยายน้อยก็อาจจะพูดไม่ค่อยอ่าถูกต้องสักเท่าไหร่เนาะอ่ะแล้วส่วนใบยะนางใบยะนางเขาจะเป็นสมุนไพรเนาะ สมุนไพรหรือเป็นอาหารที่มีรสจืดเพราะฉะนั้นร้อนกับจืดมารวมกันมันก็เลยจะกลายเป็นว่าคู่กันแล้วก็แก้กันไงคะเหมือนกับว่าอ่าแก้กันให้มันกลมกล่อมเพราะว่าในหน่อไม้แล้วนอกจากหน่อไม้จะมี เขาเรียกอะไรมีฤทธิ์เป็นความร้อนเนาะอ่ะยายน้อยพูดตามนะคะแต่ว่าในหน่อไม้ยังมีกรดอ่ากรดยูริกหรือกรดไซยาไนด์เนาะอันนี้อันนี้ยายน้อยไม่ได้พูดเองนะคะยายน้อยพูดตามความรู้ที่ได้มานะคะกรดยูริกหรืออ่ากรดไซยาไนด์ที่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าไซยาไนด์นี่มันจะไม่มีฤทธิ์อะไรเพื่อนๆยายน้อยพูดไม่ถูกเอาเป็นว่ากรดไซยาไนด์นี่ก็เป็นกรดที่อ่าถ้าได้รับประทานเข้าไปในจำนวนมากเนาะมันก็จะมีผลต่ออ่าอะไรเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวยายน้อยขอเวลานึกก่อนค่ะเอาเอาเอาเป็นว่าไม่นึกก็แล้วกันนะคะ <laughs> ยายน้อยก็พูดในกรณีที่ว่าถ้าเมนูหน่อไม้จะต้องมีใบยะนางเอาง่ายๆนะคะเพราะว่าในหน่อไม้เนาะจะมีสารไซยาไนด์ต้องเอาใบยะนางซึ่งมาคั้นน้ำหรือจะมาปั่นก็แล้วแต่เนาะ เข้ามาล้างกันนะคะเข้ามาล้างกันหรือเข้ามาแก้กันเนี่ยแหละค่ะเนาะนี่นี่ประมาณนึงนะคะที่ยายน้อยหาความรู้มาจากช่องแดงค่ะเขาเรียกอะไรภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะที่เรารู้ๆมาก็จะมีประโยชน์ประมาณเนี่ยเนาะที่เขาเรียกอะไรให้ความรู้เรื่องสุขภาพนะคะนี่และตอนนี้ยายน้อยก็ทำงานของยายน้อยไปด้วยด้วยการไลฟ์สดไปด้วยแล้วยายน้อยก็นำเรื่องราวดีๆมาสู่เพื่อนๆด้วยนะคะกับการ สับหน่อไม้ของยายน้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราสามารถทำงานทั้งสองงานควบคู่กันไปด้วยกันได้นะคะ แล้วเมนูของยายน้อยวันนี้ยายน้อยคิดไว้นะคะว่ายายน้อยจะแบ่งส่วนหนึ่งแกงเปิด แล้วอีกส่วนหนึ่งยายน้อยอาจจะไปผัดผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยทานไหมผัดใส่ไข่น่ะ อร่อยนะคะอร่อยมากเลยค่ะเอานะคะเราก็มาคุยกันเรื่องหน่อไม้เนาะพอประมาณแล้วนะคะเดี๋ยวยายน้อยอ่าขออนุญาตไป ไปไหนคะ ไปไปไปทำงานอย่างอื่นต่อเนาะ